ที่พวกเราทำงาน NDT กันมานานๆ ก็ต้องเคยได้ยินต้องเคยเห็นคำพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า imperfection discontinuity flaw indication หรือคำว่า defect เคยเห็นถูกไหม เคยได้ยินบ่อยๆเลย ถูกไหมคะ แล้วมันเหมือนหรือว่ามันต่างกัน เดี๋ยวเราไปรู้คำตอบกันในหน้าถัดไป เจ้าคำว่า imperfection im มันแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้น imperfection มันก็แปลว่าความไม่สมบูรณ์ dis มันแปลว่าไม่ เพราะฉะนั้นคำว่า discontinuity มันก็แปลว่าความไม่ต่อเนื่อง หรือว่ารอยความไม่ต่อเนื่อง ส่วนคำว่า flaw เนี่ยค่ะ มันแปลว่ารอยตำหนิ Indication บางเล่มนะคะ ก็จะแปลว่าสิ่งบ่งชี้ ส่วนเจ้าคำว่า defect เนี่ยค่ะ บางเล่มก็จะแปลว่าสิ่งบกพร่อง สิ่ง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 ที่มันไม่ดีนะคะ ซึ่งการที่เรารู้ภาษาไทยเนี่ยค่ะ มันก็ดีนะคะ แต่การที่เรารู้ภาษาอังกฤษ รู้ technical term มันก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้ชีวิตของน้องๆ อาจารย์ปิ๊กแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะคะ อาจารย์ปิ๊กแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือคำว่า imperfection discontinuity แล้วก็คำว่า flaw ก็แล้วแต่ว่าโค้ดแล้วแต่ว่า standard เล่มไหนจะเลือกใช้คำว่าอะไรค่ะ ซึ่งมันจะเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง welding งานเชื่อม casting เหล็กหล่อ forging การตีขึ้นรูป หรือว่ากระบวนการต่างๆ หรือว่าเกิดกับพวก part พวก component และเราก็จะใช้คำว่า indication ค่ะ หลังจากที่เราเห็นหลังจากที่เราเจอนะคะ จากการทำ NDT สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอหลังจากที่ทำ NDT เนี่ยค่ะ มันเรียกว่า indication ซึ่งเมื่อที่เราเห็นนะคะ ไม่ใช่ชีวิตเนี้ยเห็นอะไรเจออะไรก็ตีตกทั้งหมด ซึ่งก็จะต้องผ่านเกณฑ์การผ่านตก อาจจะผ่านหรืออาจจะตกก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตกนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตก เราก็จะเรียกคำว่า defect ค่ะ วันนี้ได้นะคะ imperfection discontinuity flaw indication แล้วก็คำว่า defect เรียนกันสนุกสนุกมีความสุขกันแบบนี้ จะไม่กดไลค์กด Subscribe ให้กันสักหน่อยหรอคะ กับช่อง Aj.PikCodeCoaching วันนี้สวัสดีค่ะ